สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องจุ๊บจิ๊บอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องจุ๊บจิ๊บเขาจะมาให้เลขเด็ดงวดประจำวันที่1 กันยายน 2565 นะคะแอดขอ3ตัวตรงๆเลยลูกขอใบแรกก่อน เอาเลือกเอาใบไหนใบไหนสักใบหนึ่งลูก ใบไหน ใบนั้นใช่ไหมอ่ะงั้นแม่ขอนะจิ๊บนะ เรามาเปิดดูพร้อมกันเลยนะคะอย่าแย่งสิลูกไม่เอา อย่างนี้ยิ่งโตยิ่งดื้อนะจิ๊บนะ ตัวเลขเป็นเลข2นะคะ นี่นะใส่กลับเหมือนเดิมนะคะเป็น10หมายเลขนะถึง0ถึง9นะตัวต่อไปลูกคาบอีกลูก ใบนั้นเหรอใบนั้นใช่ไหม เอาเลขตัวนี้ใช่ไหม เอาคาบเลยลูกเอาไหน เอางั้นแม่ขอนะ ใบที่2นะคะเลขที่น้องเขาให้ก็คือเลข6นะคะ เอาลูก ข้ามไหมแม่แม่นๆอีกหนึ่งใบอันไหนลูก อันไหนนี่ใช่ไหมลูกอ่ะแม่ขอนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะเลขอะไรนะจิ๊บให้เลขอะไรนะ เลข8นะคะ
Okay.
ก็ครบไปแล้วนะคะ3ตัวบนนะ สำหรับงวดนี้นะคะน้องจุ๊บจิ๊บเขาก็จะมาให้เลขเด็ดแค่3ตัวบนนะคะ พบกันใหม่งวดหน้านะคะ